สวัสดีค่ะวันนี้มา อยู่กับพวกเราช่องเคนมีนพาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมาดูสวนของพี่กัน วันนี้พ่อพี่ก็ไปตัดต้นไผ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าสวนข้างบนสวนนะคะ เดี๋ยวพี่จะพามุดไปดูค่ะ ทางเข้าคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวฝากพี่เข้าไปก็ได้ค่ะ
อันนี้ไม่เอาไม้ออกใช่ไหมคะ มุดเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะ ไปพี่หนูมีนจะพาไปชมอะไรนะคะ
ไปชอบสวนของเราค่ะ นี่คือตัดออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งจริงๆค่ะ แล้วต้นไผ่พวกนู้นเขาก็กำลังตัดกันอยู่นะคะ ตัดไผ่ที่จะเผาในวันนี้ แต่วันนี้ก็ไม่น่าจะเผาหรอกนะคะ คิดว่าตัดเฉยๆค่ะ
ไปค่ะ ตามพี่หนูมินไปเลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นกอไผ่ มาดูกันนะคะว่าจะมีกี่กอ หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เนี่ยนี่กอที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ่ะทีนี้
ตรงนู้นกอที่สองค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นกอที่สามค่ะ
ถัดไปกอที่สามค่ะ
ข้างในนู้นก็กอที่สี่กอที่ห้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
คือต้นไผ่ที่นี่เยอะมากเลยค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นดินที่แบบ แข็งๆเขาที่แบบเอามาสร้างบ้านกันนะคะ เขาเรียกว่าดินปลวกค่ะ
ดินปวก อ๋อ ที่เขามาทำบ้านอะไรนะคะ
ปั้นดินค่ะ
บ้านดินอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆสวนนี้นะคะ
อ่าเสีย อ่าพี่หนุ่มมีนให้ดูบรรยากาศรอบๆสวน อันนี้ใครคะ
เป็น
กำลังตัดไม้ไผ่
โอ้
ไม้ไปทำอะไร
พ่อกับพี่เองค่ะ
บอกท่านผู้ชมสิ แต่ไม้ไปค้ำกล้วยน้องนี่ ไปไปดิไปพี่โดพี่โดบอกหน่อยทำอะไร
อ่า พี่เคนมาทักทายก่อนค่ะ ทักทายคุณผู้ชมก่อน
อ่าระวังมีดนะ
สวัสดีครับ
คร
วันันี้ก็มาเอาไม้ไผ่ไปทำต้นกล้วยที่บ้านนะคะ
บ มาอะไรนะครับ
มาเอาไม้ไผ่มา มาเอาไม้ไผ่ไปค้ำต้นกล้วยที่บ้านครับ
โอ้โหถือมีดอะไรน่ากลัวจังเลย
อย่างแรกมีดนะระวังก่อน มีดตัดไม้ไผ่
มีดตัดไม้ไผ่
แล้วก็มี
เหมือนพี่โจโฉใช่ไหมอ่ะ ใช่มีดเหมือนพี่โจโฉหรือเปล่าครับ
โจโฉเดินป่าหรือเปล่าโจโฉสุตวัฒน์หรือเปล่า
อีกครั้ง
โอ้พี่หนูมีนระวังนะคะ
ค่ะ
อันนี้ ก็จะไป ไปล้อมรั้ว ครับ
นี่นะคะคืออันนี้จะเอาไป
อ่าน้องบอก
ทำต้นกล้วยนะคะ
ไปค้ำใช่ไหมคะ
ส่วนที่มี ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อถ้า
ตรงแบบนี้จะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่ตรงแบบนู้นหนามเยอะโคตรอันตรายเลยค่ะ
เฮ้ย
ทำไมถึงได้ค้ำต้นกล้วยคะ
กล้วยมันหนักนะลูก
เพราะว่ากล้วยมันหนักค่ะ
กล้วยหนักกล้วยออกปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกล้วยอะไรคะ
กล้วย กล้วยหอมค่ะ เพราะว่าที่บ้านพี่ปลูกกล้วยเยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
ผักก็ปลูกเยอะนะคะ
อืม
วันหลังพี่จะพาไปดูไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าวันหลังไปดูวิธีการค้ำเนาะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า จะเอาไม้ไผ่พวกเนี้ย ไปทำประตูรั้วของเรายังไงกัน ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ตามพี่หนูมีนมาเลยค่ะ
ทีนี้มาทำอะไร บอกคุณผู้ชมสิ
ตรงนี้เราจะเอามา ปิดประตูด้านหน้าที่เราเข้ามาเมื่อไม่นานนี้นะคะ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นรั้วของเราค่ะ
เป็นรั้วอ๋อ
เมื่อกี้ทำอะไร
เป็นรั้วใช่ไหมคะ
พี่โดทำอะไรบอก
ใช่
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูบ้านที่เรามุดเข้ามา
อ้าว มองมาฝั่งทางนี้พี่เคนโดทำอะไรคะ
ตัดไม้ไผ่ค่ะ
ไหนพี่เคนโดตัดไม้ไผ่ไปทำอะไรครับ
เออตัดเล่นเฉยๆ
ตัดเล่น พี่เคนโดต้องบอกด้วยนะว่าถือมีดต้องระวังใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่หันหน้ามา ให้คุณผู้ชมดูเลย อ่ะ ไปต่อกันกับพี่หนูมีนค่ะ
มาดูประตูด้านหน้าที่เรามุดเข้าไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะไปดูด้วยว่าเราจะกั้นไปยังไงกันดี
อ่า จะกั้นไปยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือเมื่อวานนี้พี่หนูมีนไปนาอยู่ตรงไหนคะ ใช่นาแถวนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ถ้าลงไปตรงนู้นก็จะเป็นเถียงที่พี่ถ่ายไปเมื่อวานเลยนะคะ
อ๋อ เป็นคลิปที่พี่พาไปเมื่อวานที่มีสระน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบ เราจะหันก้านของมันไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เจ้าหนามแหลมๆแบบตรงนู้นค่ะ
เดี๋ยวนะคะ น้ำแหลมๆ อ๋อ น้ำแหลมๆ ค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
มาไว้ฝั่งนี้ค่ะ
เอามาไว้ฝั่งนี้
เพราะว่าฝั่งนี้มันอาจจะ โล่งกว้างสักหน่อยนะคะ
อันนี้พี่ยังทำประตูยังไม่ถาวรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันยังไม่สะใจพอค่ะ
ค่ะ ทำประตูชั่วคราว ทีนี้พี่จะพาไปไหนคะ
ไปดูช่างตัดไผ่กันค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
คือป่าแถวนี้นะคะ เป็นป่าของเราคือเราจะพยายามถางออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้นไม้มันเยอะมากเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องการที่ที่แบบกว้างๆหน่อยนะคะ เพื่อจะได้ มาก่อสร้างอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ พี่จะก่อสร้าง จะทำบ้านสวนเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
ก็จะสร้างบ้าน ค่ะ
จะสร้างบ้าน อ๋อ จะทำ จะทำบ้านสวนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็จะ
ใช่ค่ะ
จะได้มีพื้นที่ปลูกต้นไม้หรือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราถ้าแบบถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการต้นไม้พวกนี้เราต้องการต้นไม้พวกอื่นแล้วถ้าเราตัดออกหมดเราก็จะได้พื้นที่กว้างๆในการทำอย่างอื่นด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะได้มีพื้นที่กว้างๆ ค่ะ
แต่แถวนี้ต้นไผ่เยอะนะคะ แล้วก็มันจะอันตรายนิดนึงค่ะ
ค่ะ อันตรายเพราะว่ากลัวเด็กเหยียบหนามไผ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ก็โดนมาแล้วค่ะ
อ๋อ เมื่อวานนี้พี่โดน โดนมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่หลายวันแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเอาแบกกลับยังไง
ค่ะ อ่า มาดูวิธีเหมือนพี่โจโฉเดินป่าใช่ไหมคะ
นี่ไง
ใช่
อ่า
อ่าเออระวังระวัง
อันนี้พ่อของพี่เคนกับพี่หนูมินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ก็จะเอาตัวนี้ไปใช้ค้ำ
ค่ะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยนะครับ เพราะเรามันกล้วยเรามันออกปีแล้ว
ก็จะมัดไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่าถ้าถือไปฝั่งนั้นมันจะอาจจะโยกเยกนิดนึง
อืม ต้องใช้วิธียังไงเนี่ย
ค่ะ
ใช้เถาวัลย์มัด แล้วก็แบกใส่อะไรนะลูกใส่จักรยานใส่เอ้ยมอเตอร์ไซค์เนาะ
วันนี้พี่มาด้วยรถอะไรคะ
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม
วันนี้เราก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหน้าเราจะพาไปชมบ้านของพี่กันค่ะสัญญาค่ะ
เออสัญญานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วมาพบ
มา
บาย
กับ
พบกันแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
พี่เคน